อาจารย์หมอได้ออกมาเตือนพวกเราความสัมพันธ์ของความดันโลหิตไม่เชื่อเรื่องล้อเล่นมีผลต่อสุขภาพของคนเราค่อนข้างมากเพื่อลดความเสี่ยงและให้เข้าใจเรื่องความดันโลหิตมากยิ่งขึ้นเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีวัยหนุ่งสาวที่สุขภาพดีความดันควรอยู่ที่120ทับ80ผู้สูงวัยที่แข็งแรงควรอยู่ที่140ทับ90 ตัวล่างเป็นตัวชี้วัดความดันเรื่องหัวใจสูงสุดไม่ควรเกิน95ตามสุดไม่ควรต่ำกว่า70ตัวบนชี้วัดค่าความดันสมองสูงสุดไม่ควรเกิน160และไม่ควรต่ำกว่า1 1 0วิเคราะห์ได้ดังนี้1ตัวบนสูงตัวล่างก็สูงแสดงว่าเป็นโรคความดันสูงความดันสูงสิปีทำให้เกิดโรคหัวใจ ความดันสูง20ปีให้เกิดโรคด้านสมองข้อ2ความดันตัวบนสูงตัวล่างปกติสะท้อนโรคสันหลังคออักเสบเป็นสาเหตุสำคัญของเส้นเลือดสันหลังตีบข้อ 3. ความดันตัวบนสูงตัวล่างต่ำแสดงว่าโรคสันหลังคอและหัวใจขาดเลือดข้อ 4. ความดันตัวบนต่ำตัวล่างก็ต่ำเป็นสาเหตุหลักของโรคความดันต่ำ ข้อหความดันตัวบนต่ำตัวล่างปกติแสดงว่าหัวใจขาดเลือดหกความดันตัวบนปกติแต่ตัวล่างสูงแสดงว่าหัวใจทำงานหนักร่างกายอ่อนแอง่ายข้อเจ็ความดันตัวบนปกติตัวล่างต่ำปัญหาของหัวใจขาดเลือดเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้ง่าย นอกจากนี้ยังไม่มีข่าวการวิใจัยใหม่มาจากแอเมริการประกาศเป็นทางการคนอายุ65ปีขึ้นไปค<ม>่ามาตรฐานคือ150ทับ90คนอายุ80ปีขึ้นไปค่ามาตรฐานอยู่ที่160หรือ170ก็ได้ที่ผ่านมาหลายปีเป็นเพราะผลด้านการค้าให้ใช้มาตรฐานเก่าว่าไม่เกินค่า120 เกิดผลกระทบมากมายค่ะทำให้คนอายุ60-70ปีรับภาระที่ไม่จําเป็นกังวลเรื่องโรคความดันโลหิตต่อจากนี้ต้องเปลี่ยนแนวคิดที่แพทยได้สอนมาผิดๆในอดีตค่ะหวังว่าทุกบ้านจะมีคนที่เข้าใจด้านปัญหาสุขภาพเหล่านี้ร้วนเป็นเรื่องที่คณะแพทย์ได้สะสมงานวิจัยมานับร้อยปีมีคุณค่าการศึกษาอย่างยิ่งค่ะเพื่อให้สุขภาพที่ดีต่อตัวเองและครอบครัว หลังดูคลิปนี้แล้วช่วยแชร์ต่อให้คนที่รักแล้วเราเริ่มมาดูค่าความดันโลหิตกันนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ